เศรษฐกิจไทยมีสัญญาณแปลกๆนะครับ แล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่ต้องการแรงกระตุ้น แล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่ยังมีอาการ ไม่น่าไว้วางใจนะครับ ที่สุดแบบนี้นะเบื้องต้น จะเห็นเลยนะครับว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ย มีระดับที่ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง 4 เดือนติด หลังจากที่มีข่าวคราวว่ามีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่ 30 แล้วก็มีการจัดตั้งรัฐบาล ที่สามารถดำเนินการอย่างเป็นทางการได้ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน เพราะฉะนั้นกันยายนตุลาคมและพฤศจิกายนเนี่ยคือความเชื่อมั่นที่ดีขึ้น 3 เดือนจากการมีรัฐบาล และพอลากรวมไปถึงเดือนนะครับสิงหาคม ซึ่งความเชื่อมั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ความเชื่อมั่นปรับตัวดีขึ้น หลังจากที่ว่างเว้นในการที่จะ มีนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ไม่ต้องรักษาการ หรือมีรัฐบาลตัวจริงเนี่ยนะครับข่าวคราวของการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนั้นได้เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม ดังนั้น ช่วงของฮันนีมูนพีเรียดที่ กระแสของสังคมมีความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจต่อความคาดหวังของรัฐบาลเนี่ยก็ปรากฏชัดขึ้นนะครับ ต่อเนื่อง 4 เดือนติด และ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 60.9 นะครับ ก็ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง 4 เดือนติด และอยู่ในระดับที่สูงที่สุดในรอบ 45 เดือน ตั้งแต่มีนาคม 2563 นะครับ ถามว่าตีความนัยยะว่ายังไง นัยยะในการตีความคือ 1 ความเชื่อมั่นยังต่ำ คนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย การจับจ่ายใช้สอยยังไม่โดดเด่น เพราะว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับปกติคือระดับ 100 ค่อนข้างมากนะครับ ก็คือโดยรวมๆคือความเชื่อมั่นผู้บริโภคโดยรวมเนี่ย 61 จุด ยังต่างกับค่ากลางถึง 39 จุด ดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรที่เราจะได้ยินเสียงของผู้ประกอบการหอการค้าไทย และผู้ประกอบการโดยรวมว่าการจับจ่ายใช้สอยไม่คึกคัก นะครับ และมีอาการซึมทั้งประเทศ ความเชื่อมั่นที่ปรับตัวค่อยๆดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีนัยยะจากเหตุผลที่นอกจากความเชื่อมั่นที่ดีขึ้นแล้ว ก็มีความคาดหวังในเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ แล้วก็ยังมี ผลพวงของการที่ ภาครัฐได้เน้นในเรื่องของการมีนโยบายในการลดค่าครองชีพ ไม่ว่าเป็นลดค่าไฟตลอดจนตรึงราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็ลดราคาน้ำมันสำหรับดีเซลลด ดีเซลโทษทีให้ตรึงอยู่ที่ประมาณ30 บาท แล้วก็ลดราคาเบนซินลงนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนของการที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า ปลอดภัยมากขึ้นในเรื่องของการเก็บเงินในกระเป๋า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นทำผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนโยบายของวีซ่าฟรี ขยายระยะเวลานะครับให้นักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับวีซ่าฟรีสำหรับจีนอินเดียไต้หวันประมาณนี้นะครับเพราะเราจะสังเกตเห็นว่าการดำเนินนโยบายแบบนี้เนี่ยจึงทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ชี้ชัดออกมาคือว่าความเชื่อมั่นนั้นไม่ได้มีแรงส่งรุนแรงก็คือความเชื่อมั่นที่ปรับตัวในช่วงแรกๆที่มีรัฐบาลตั้งแต่เดือนกันยาตุลาเนี่ยความเชื่อมั่นจะเพิ่มขึ้นประมาณ1จุดกว่าๆเกือบ2จุดนะครับในแต่ละเดือน แต่ล่าสุดความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่ประมาณเฉลี่ยคือ 0.6 หรือว่า 0.7 ในทุกรายการในปัจจุบันและในอนาคต นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยนะครับมีสัญญาณของการที่พลิกฟื้นกลับเข้ามาเหนือกว่าระดับก่อนโควิดเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยที่ดูมีแนวโน้มเหมือนกับดีขึ้นเนี่ยก็ยังมีการเติบโตแบบรูป K-shape นะครับ ซึ่งเราสังเกตว่าเราจะเห็นพฤติกรรมของคนเนี่ยพร้อมจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าเป็นช่วงวันลอยกระทงหรือว่ามหกรรมของ Motor Expo ซึ่งคนก็เริ่มจะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เริ่มกลับมาซื้อนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการสอดคล้องกับ มุมมองที่ทางประเทศไทยได้ให้ไว้คือว่าสินค้าคงทนถาวรนั้นคนยังจับจ่ายใช้สอยแต่สินค้าที่เป็นสินค้าจำเป็นในการดำรงชีวิต non durable goods และสินค้า semi durable goods คือสินค้าที่กึ่งคงทนถาวรนะครับไม่ใช่เป็นเครื่องประดับหรูหราไม่ใช่เป็นรถยนต์ไม่ใช่เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับที่เติบโตดีอยู่ตอนนี้นะครับค่อยๆดีขึ้น ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆบางประเภทเนี่ยยังเติบโตในอัตราที่ไม่ได้โดดเด่นก่อนโควิด นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจไทยนั้นมีอาการซึมจนถึงปัจจุบัน และยังไม่ถูกกระตุกกระตุ้นนะครับ ดังนั้นสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยจึงเป็นสถานการณ์ที่ชี้เห็นถึงการ ความต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนจุดสำคัญถามว่าประเทศไทยเรามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจคืออะไร จุดแรกคือ e-refund ซึ่งรัฐบาลเองก็มีมติครม.นะครับ 1-15 กุมภาพันธ์จะมีการ ให้ มีการซื้อสินค้าได้เต็มที่ 50,000 บาทและก็นำไป ลดหย่อนภาษีในปีภาษีถัดไป นโยบายนี้น่าจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 31,000 50,000 ล้านบาทในเบื้องต้น คำถามพอและทันไหม ตอนนี้มหาลัยแห่งค้าไทยยังไม่ได้มีการปรับประมาณการตัวเลขนะครับแต่เราก็มองกรอบว่าความน่าจะเป็นก็คืออยู่ที่ 3-3.5% ซึ่งเรามองไว้ที่ 3 ต้นๆนะครับ สำหรับเศรษฐกิจจะโตเกินกว่านั้นหรือเปล่าต้องขึ้นอยู่ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับว่าหนึ่งจะผ่านกฤษฎีกาตีความไหม ถ้าผ่าน ก็ถือว่า น่าจะค่อยๆใช้แต่ถ้าไม่ผ่านจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไหม ว่า จะ ทำยังไงโดยรัฐบาล และจะมีมาตรการอะไรเสริมนะครับเราคงยังไม่ประเมินภาวะเศรษฐกิจนะครับในตอนนี้เพราะว่ามุมมองยังไม่ชัดปัจจัยเสี่ยงยังเยอะแต่สิ่งที่จะพูดคือว่าเศรษฐกิจมีความน่ากังวล